แจ้งจับสาวขับรถไถไล่ชนรถเบนซ์เจ้าของที่ดินวังน้ำเขียว ขณะเข้าตรวจสอบสภาพที่ดินหลังศาลพิพากษาคืนสิทธิครอบครอง สปก. 131 ไร่ เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวสิริยาวดี สิริธนคุณาภรณ์ หรือหมอเอื้องอายุ 60 ปี ออกมาเรียกร้องให้ตำรวจ สภ.วังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ดำเนินคดีนางสาววัชรี สุขกรมใส ก่อเหตุขับรถไถเฉี่ยวชนด้านท้ายรถเบนซ์สีบรอนซ์ของตนเองจนได้รับความเสียหายเป็นรอยครูด ขณะจากการเดินทางไปที่ไร่วังตะวัน บ้านคลองดินดำ หมู่ที่ 12 ตำบลระเริง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เพื่อตรวจสอบสภาพที่ดิน หลังเกิดข้อพิพาทกับกลุ่มพระสงฆ์และบริวาร แย่งสิทธิครอบครองที่ดิน สปก. 3 แปลง เนื้อที่รวม 131 ไร่ จนกระทั่งศาลจังหวัดนครราชสีมาพิพากษา เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2567 ให้คืนสิทธิ์แก่หมอเอื้องทั้งหมด เนื่องจากมีชื่อในเอกสารสิทธิ์ครอบครอง สปก. อย่างถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมกับสั่งให้กลุ่มพระสงฆ์และบริวารย้ายออกจากที่ดิน รื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง และชดใช้ค่าเสื่อมสภาพ 100,000 บาท หลังจากนั้นนางสาวสิริยาวดีหรือว่าหมอเอื้อง ขับขี่รถเบนซ์คันดังกล่าว เพื่อตรวจสอบสภาพที่ดิน เตรียมดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง แต่ถูกนางสาววัชรี ซึ่งเป็นบริวารของกลุ่มพระสงฆ์ขับรถไถสีแดง เฉี่ยวชนท้ายรถเบนซ์ และเหมือนจะพุ่งชนตัวหมอเอื้อง แต่กระโดดหลบได้ทัน จึงเฉี่ยวชนด้านท้ายรถเบนซ์จนเสียหาย ก่อนนำหลักฐานไปแจ้งความกับพันตำรวจโทสรัญญพงษ์ ไหมทองกุลธร พนักงานสอบสวน สภ.วังน้ำเขียว ให้ดำเนินคดีอาญากับนางสาววัชรี พร้อมพวก ในฐานความผิดพยายามฆ่า ทำให้เสียทรัพย์ และละเมิดอำนาจศาล และบุกรุก เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา ขณะที่พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหาย รวบรวมพยานหลักฐาน พร้อมเรียกตัวผู้ถูกกล่าวหามาให้การดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมาย ด้านนางสาวสิริยาวดี หรือหมอเอื้องผู้เสียหายกล่าวว่า พื้นที่ไร่ตะวัน 131 ไร่ เป็นเอกสารสิทธิ์ สปก. 4-01 จำนวน 3 แปลง มีชื่อของตน ลูกชาย และพ่อ เป็นผู้ครอบครอง ใช้ประโยชน์ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งศาลพิพากษาคืนสิทธิ์แล้ว ดังนั้นกลุ่มพระสงฆ์พร้อมบริวารที่พยายามเข้ามาแย่งสิทธิ์ครอบครองเพื่อสร้างวัด จะต้องย้ายออกจากที่ดิน ไม่มีสิทธิ์เข้ามาทำอะไรในพื้นที่ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนทำเรื่องบังคับคดี และคาดว่าจะสามารถเข้าทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างได้ภายในปีนี้ เพื่อคืนที่ดินให้อยู่ในสภาพดั้งเดิม ส่วนคดีที่นางสาววัชรี บริวารของกลุ่มพระสงฆ์ขับรถไถพยายามไล่ชน ขอให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด news24 รายงาน